รับข้อมูล ดาวน์โหลดข้อมูล เรียบร้อยค่ะ คุณได้อัปเกรดเวอร์ชันปี 2021 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ และการอัปเกรดสมาชิกเก่าทุกท่าน ขอให้ทุกคนที่เข้ามาในไลฟ์นี้ ได้รับการอัปเกรดในเวอร์ชันที่ดีที่สุดทุกคนนะคะ ขณะนี้เสาสัญญาณของคุณได้ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อย การเชื่อมต่อพลังงานเก่า ได้เอาออกไปแล้ว และการเชื่อมโยงกับพลังงานใหม่ ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว